จากงานไปที่จุดลงทะเบียน
สวัสดีครับ Story สีแหยงครับผมก็ วันนี้เป็น
จุดลงประชามติที่สว่างนะครับ
วันที่ 2 ของ งานห้วยไร่อีหลีน่าครับ
สืบเนื่องจากทีมงานมีจุดประสงค์ที่ดีนะครับแต่เนื่องจากกฎหมายไม่อำนวยในการบริการในจุดนี้นะครับ
ก็ตอนนี้เอา เก้าอี้ มาจองที่นั่งเหมือนเดิมครับ มาวางไว้
ต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ
ในโซนของเป็น ที่นั่งนะครับพี่เขาก็จะแบ่งโซนให้วันนี้ก็จะนั่ง
ขอบคุณครับ
ไม่ไกลมากที่เดิมแหละเมื่อคืนก็โอเคอยู่ อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ ช่วงนี้เป็นเวลาประมาณ 10 โมง เอาเก้าอี้มาวาง อยู่ตรงนี้ อันนี้เขาปรับพื้นที่ใหม่นะครับตรงนี้เมื่อคืนนี้เป็นลานปูเสือแต่ตอนนี้เขาให้เอาเก้าอี้เข้ามานั่งแล้วปูเสือนี่ปูเสือน่าจะเหลืออยู่นิดนึงผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ เพราะว่าเมื่อคืนเขาบอกว่าปูเสือมันกินพื้นที่เยอะก็เลยให้เป็นลานเก้าอี้เลยทั้งข้างนอกข้างในครับผม ส่วนด้านในจริงๆเขาจะเป็นให้ที่ยืน กันมากกว่า ก็ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยเอาเก้าอี้เข้ามาแล้ว นี่จะเป็นพื้นที่ของ ลานแคมป์ของชุมชนห้วยไร่ครับ เยอะ ในลานก็มีปัญหาเรื่องน้ำนิดหน่อยนะครับแต่พี่เขาก็พยายามแก้ตามสถานการณ์ครับ เพราะคนก็ค่อนข้างที่จะเยอะผมก็พักในนี่แหละ ไปกันต่อ สวยอะวันนี้
ก็สวยทุกวันเลยจ้ะสะดุดสายไฟ
มันกับดักชัดๆเลยเนี่ย
จะพาไปกินของดี โทษทีที่ไร้ใจ และที่พูดไป
สำหรับคืนนี้วงหมอลำก็เป็นหมอลำใจเกินร้อยนะครับบอยสิริชัยตอนนี้กำลังทำเวทีอยู่ ตอนนี้อยู่ประมาณ 5 โมงเย็นก็เป็นพี่โจ๊กกับ พี่โจ๊กโซคูกับพี่สิงโตครับกำลังม่วนจอยกันอยู่คนเข้ามาเต็มแล้วนะครับ เยอะมาก บางคนเขาเอาเก้าอี้ไว้ผมก็เอาเก้าอี้ไปไว้
ส่วนใครที่ไม่ได้มา ชูมือ คนที่ เตรียมพร้อมบ้านไว้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าให้โอกาสผมได้ทำอีกสักครั้งนะครับ โอ้ ละนอโอ้ ยังเป็นเบาในบ้าน ยังเป็นเบาในบ้านบนลือซาเท่าพันยังเป็นเบาในบ้านโอ้ ละนอโอ้ ยังเป็นเบาในบ้านนะ ยังเป็นเบาในบ้านบนลือซาเท่าพันยังเป็นเบาในบ้านโอ้ละนอโอ้ one two let's go จะอยู่ในที่แห่งคนใดก็ชื่อว่าฉันนั้นที่อยู่ไอ้เป็นผู้เบาได้มาบนคนต้องยากว่าไอ้จะเสียแต่สั้นสั้นที่จะทุกที่ได้เพียงเราคือยังอยู่บนเวทีใจจึงเป็นแบบเดิมทุกวันฉันเพื่อนในสายเราต้องของเราทั้งหมดกันในเมื่อรักกันทำไมเรื่องราวมันทำแต่ก็ในทุกๆปัญหาทำไมเรื่องราวก็ได้เป็นเราแค่พวกมันทำเดิมสองมือชูมา รักกันแค่ไหนเสียงดังแค่นั้น
One, two, three ชู2นิ้วครับ
สี่
Hello Hello
พวกเรา
สวัสดีครับ พวกเราวงก๊อตซีเจมาครับ
สวัสดีครับครับผมดีใจมากๆที่ได้มาประเทศไทย
ครับ ใจ
ผมแบมแบมก๊อต ซีเจมอครับ
โลโล
สวัสดีครับ ผมแจ็คสิ้นหวังซีเจมอครับ
เหยียบเรียบคุยยังมาซัด ไอ้หัวนึง
ดีใจมากที่ได้มาห้วยไร่ครั้งแรก
ครับ
ให้มาร้องเพลง เหมือนน้องๆเอ้ยมาเอ้ยมาแปลภาษาดูดิ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ครับ
ใครที่นั่งอยู่ให้ฟ้าวยืนเพราะว่าคนตอนนี้แง่กัน มึงเสียเอาแตกมานั่งหาแมงบ่ลูกเขาอีหา
พี่บิว
อ๋อ
บิวต้อง
เกาหลีไม่มีคำว่าแตก ใจเย็นๆกำลังมาดีกำลัง
มาหาแมงบ่
มึงไปบอกมันแทงเขียนง่ายอยู่
ลองเพลงไอ้บอยแบนด์ให้เด็กเขาบอยแบนด์มา4 คนพอดีเลยมา เพลงยังอ่ะ
ผมคิดไม่ออก
บ่มีดนตรีบ่ครับลูกพี่
เต้นในดอกกระบอกเป็น
เอาเพลงนี้เอาเพลงนี้
เออ เจสตินเจสติน
เป็นเพลงที่เราร่วมกันแกะมา 5-6 ปี
ครับผม
เราชอบเพลงนี้มาก พร้อมนะ เราเต้นพร้อมกันนะท่าที่เราซ้อมนะ
โอเค
โอเค แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วง
ขอให้ทุกคนชูแม่ขึ้นมา
ทุกคนชูแม่ขึ้นมาครับ
ไม่ได้เอาแม่มาด้วย
ดีใจนะครับผม
ครับ
พ่อไปครับ พ่อไปครับ
คืนนี้ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้กลับมาที่ห้วยไร่อีหลีน่า ในคืนนี้นะคะ อยากเห็นเสียงและพลังของทุกคนหน่อยได้ไหมคะ1 ชั่วโมงที่เราจะอยู่ด้วยกันค่ะ Are you ready? One, two, three, four!
ส่งความรักให้ถึงคุณทุกคนไปจนถึงด้านหลังเลยนะคะ I love you. สวยมากนะคะ เหลือเพียงกลิ่นหัวใจ เคล้าไปกับความเหงารักยังไม่จางไกลตรึงตึงชิดดวงใจยังคลายเป็นช่วงช่วงฝันเหมือนอยู่ในความฝันค่ะ เคยแอบนึกเคียงข้างอิงแอบไม่รู้ว่าใครแต่ก็คงแสนใจ ยาวอยู่ไม่เลือนหายซ่อนเก็บไว้ข้างใน ตรงสุดลึกดวงใจฉันรอ เธออยู่ในนั้น คงไม่